ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หน่อยไอ้หน่อยเดี๋ยวนะ
ยูทูบอ่ะมา
เอ้ย
YouTube ไอ ดี ผมเลย
ชึบชึบปั๊บอ้าว
กดสร้าง แต่แม่งเป็นอะไรนี่เป็นอะไร
อืม
นี่
โอ้ยต้องทายดอกนี่ก็เลย โอ้ย
หล่อโคตรโคตร
นี่ยังนะ โอ้ต้องทายดอกว่าดอก ไม่ได้ไปไหนค่ะอาจารย์
เอา
น้องเขาก็โพสน้องเขาได้มาหา
อือหือ
โอ้ยนี่ก็เลย
เดี๋ยว ป้าใส่ดีวะ
โอ้ยนี่ก็เลย
โอ้โหใสดีว่ะหน้าใสวะเฮ้ยเวลาไฟซ้อมมันเป็นปากกาแบบ ออร่า
แสง แสงดี
โอ้ว่าแล้วว่าโอ
สวย สวยอีหลี
สวย้งาม
ย
อีหลี
นี่ก็เลยเอา
เนาะหุ่นเฟิร์มฟิตโอ้โหกล้ามโอ้โหเสือรอมาดนมแบบว่า
อืม แต่ถึงไขมันไหลอะแต่จนไขมันไหลเนี่ย
หล่อโคตรนี่อ่าคนนี้คือเอ่อน้อยโลโซนะ
เออสัมผัส
นักวิชาการสุรา
อันนี้เหมือนกันอันนี้อันนี้อันนี้สิทธิ์น้อง อันนี้สิทธิ์น้องนะ สิทธิ์น้อง อันนี้นักวิชาการเรื่อง สาโท
จะเละไปนะห้าตลอดนะ <coughs> บักตายที่ใจว่า ซื้อเบียร์ป้องให้จะเละเอ้ยเบียร์เหล้า ปัดไม่บอกเก็บของอยู่นี่กันประมาณหาโมงแรงใช่ไหมครับ กำลังนั่งกินเบียร์กับตายอยู่
ไม่ยากหน่อย
บกล้าซื้อเบียร์ป้องเลยบ่า
ไว้พอแล้วครับป๋า
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยว
ยันยัน
ป๋า
ไปอีกเดี๋ยวไปอีก
ยันนายเขาด่าเลย
อัน
ไปอีก
นั้นนั้นโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
ไปสอบมึงแดกแต่เพศไหนมึงจะซื้อเบียร์ขึ้นไปกินเขาจะหายจะซูนมา
ไป โอ้โห หล่อโคตรโคตร ไป
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ย
แบบ
ฉันฉันจะไป นอนอาสมแล้วนี่
โอ้ยแต่เป็นตัวไทยเนาะไว้เนาะ